ด่าด่าชวงหมดมันไม่ถูกต้องนะคะน้องจริงอะน้องเป็นเรื่องใหม่อะโดยพี่ศึกษาดูเลยเนาะข่าวทุกอย่างนี่พี่ดูเลยไปจับก้วงยังไงไปด่าพ่อด่าแม่พ่อหอลงท่านยังไงถ้าใครมาด่าพ่อด่าแม่เราอะเราจะเจ็บปวดแค่ไหนนี่พอ,องท่านโต้อตอบไม่ได้เลยอะถูกเด็กเมื่อวาันซืนด่าพ่อด่าแม่ถ้าเป็นเธอมีคนมาด่าพ่อแม่เธอเธอเจ็บปวดไหม จ็บปวดและเธอเห็นไหมเธอไปเข้าว่มกับเขาได้ยังไงะนะว่าเขาออกไปสามนิ้วสามกีบอ๋อเราต้องช่วยกันปกป้องนี่ไม่ใช่มาช่วยกันทำลายอ๋อนี่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ปกป้องปกป้องโดยการไปด่าพ่อด่าแม่ท่านหรอนี่คือการปกป้องหรอใช่เหรอใช่หรอนี่การปกป้องหรออ่าศึกษามาหมดนี่ละเอียดหมดดูข่าวตลอดเวลาเลย พักอื่นน่าไม่สนใจเลยพักอื่นใครจะอะไรพักห้าพักไหนไม่รู้แต่พักสามกีบนี่คือวันไม่ใช่เนี่ยพักเก้าไกลล้มล้างสถาบันนะเธอใครมาด่าพ่อด่าแม่เธอเธอจะรู้สึกยังไงนี่พระอ,องค์ท่านเฉยนิ่งเฉยถูกดนาพ่อด่าแม่ดามาม่าบัณฑบุรุษกษัตริย์ไปทำไรให้พวกเธอนักหนาหรอไปถามดูด้วยกษัตริย์ทำไรให้ก็อย่ามาหาด้วยเสียงอ่ะคนใต้อ่ะเขารักสถาบันยิ่งชีพ กเราอยู่ใต้กันดูแลของพระมหากษัตริย์เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูเสียใจมากเลยว่าเออเป็นแบบนี้ก็บอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่องและธานาทรน,นี่ไอปิยบุตรนี่ไปขึ้นสามกีบด่าว่าท่านดา่าราชวงศ์ต่างๆนานา,นาดา่าด่าสถาบันกนดาใครมาดา่าพ่อแม่เราเรา,เราจะรู้สึกยังไงนี่ด่าว่าพระอ,องค์ท่านด่าไปถึงปู่ย่าตายายท่าน นึกดัวถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกแค่ไหนเพื่อนๆนเราจะรู้สึกอย่างไรใครมาด่าพ่อด่าแม่เราเนี่ยเราเป็นแม่ค้าธรรมดาเนี่ยใครมาด่าพ่อด่าแม่เราเนี่ยเราจะยืดยุ่นไหมโอ้เธอด่าว่าจากช่วงสารพัดอยากจะรู้อยากจะทราบเหมือนกันเพื่อนๆนเราอยากจะรู้อยากจะทราบจริงๆเนี่ยมาหาเสียงทุกครั้งก็ถามทุกครั้งถามทำเดียวว่าสถาบันกษัตริย์ไปทำไรให้ท่านหรอพวกถึงพวกพรค แม่จากจ้วงเหลือเกินจริงจริง,รงหมดสิ้นความอดทนจริงๆกับสถาบันพักนี้ค่ะเพื่อนๆ,ๆมันคืออะไรอะ่ะมันคืออะไรอะ่ะเพื่อนเนเนี่ยเข้ามาหาเสียงอีก <ๆ S 1> เราเราเราใช้วิธีสุภาพชนเราก็ถามดูพักรู้หรอบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ได้ยังไงอะ่ะโทรทัศน์ลงข่าวไปอะไรไปไปจับจ้วงด่าว่าท่านด่าว่าพระบรมราชินีด่าว่าโลก ก่อนท่านไปชสชชางมาให้เราสู้ตัวต่อตัวเราจึงได้แผ่นดินนี้มาอยู่นายอยากจะรู้อยากจะรู้เธอบอกว่าเธอจะมาปกป้องปกป้องโดยการลิดรอนสิทธิอำนาจของท่านเหรอจะมาปกป้องสถาบันเหรอนี่การปกป้องสถาบันเหรอไปด่าพ่อด่าแม่เขาเนี่ยไปปกป้องสถาบันได้ยังไงไปด่าได้ยังไงใครมาด่าพ่อด่าแม่เราว่าเราจะรู้สึกยังไงอ้าใครจะรู้สึกยังไงใครมาด่าพ่อด่าแม่เรา อยากจะรู้เป็นเธอเป็นเพื่อนเพื่อนเป็นยังไงบ้างนี่ด่าพ่อด่าแม่ด่ารองก้าวด่าพระราชินีด่าหมดด่าไปถึงพระญาิพระวงศ์สูงส่งต้งองหารู้ไหมว่าเออเขาชนช้างมาให้เราตู้ศึกมาให้เราทุกอย่างาจะมาปกป้องสถาบันเหรอปอกป้องโดยการด่าพ่อด่าแม่พระองค์ท่านนี่เหรอเออคนไทยรักแผ่นดินรักพระราชวงศ์เป็นคนมีสามัญสำนึก วันนี้คุณด่าพรอองค์ท่านได้คุณคุณคุณทรรยศแผ่นดินทรยศสถาบันวันหน้าคุณก็ทรยศประชาชนตาดำๆอย่างพวกเรานี่แหละนี่คือเรื่องจริงวันนี้คุณบอกว่าคุณจะมาป,ปกป้องสถาบันเนระไปด่าพ่อด่าแม่ท่านเนี่ยอรอปอกป้องสถาบันโอ้คนไทยไม่ใช่คนโง่รเราจะพาะคนใต้เนี่ยเชื่อเลยอ่ะเขาไม่ได้ไม่รู้ไม่เห็น อย่ามาพูดว่าไม่รู้เลยธนาธรหนุนสามกีบธนาธรไมย่ยกนิ้วขึ้นต่อต้านพระเจ้าแผ่นดินและนั่นหัวหน้าพักตัวจริงแม่คนไทย,ยกินข้าวไม่ใย่กินแกบไม่ใย่กินหญ้าที่ไม่รู้เรื่องอะไร